คำว่าจงเปลี่ยนคำนิยามใหม่ในชีวิตของตนเอง ในแบบที่ตนเองต้องการแท้จริงนะคะนี่เป็นมนตราที่ง่ายที่สุดที่จะนำพาชีวิตของคุณออกจากเงามืดเก่าของตนเองได้อย่างสบายๆนะนี่ก็เป็นหัวข้อและเป็นของขวัญนะมาไล่นะคะทีละลำดับลำดานะคะจงเปลี่ยนคำนิยามใหม่นะคะในชีวิตของตนเองแบบที่ตนเองต้องการนะเอาแบบที่ตนเองต้องการที่ไม่ต้องการอย่าไปยุ่งกับมันเข้าใจไหมเอาแบบที่เราต้องการจริงๆนะคะเราก็จะได้มานั่งเขียนว่าเราต้องการเป็นอะไรนะคะจะยกตัวอย่างนะคะอย่างมันโทที่ใช้บทบัญญัติ10ประการนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งท่องขึ้นใจแล้วมันก็นะคะกลายเป็นว่าทุกวันนี้แม้ไม่ท่องนะคะจิตใต้สำนึกก็ขานรับนะคะฉันโชคดีฉันร่ำรวยฉันสำเร็จฉันเบิกบานฉันสวยงามฉันปลอดภัยฉันแข็งแรงฉันโด่งดังฉันสุภาพดีฉันมีความสุขนี่คือบทบัญ